กินไปไทยหรั่งสวัสดีค่ะ มากินขนมจีนน้ำเงี้ยวกับyainangค่ะ วันนี้ยายทำขนมจีนน้ำเงี้ยว แต่ยายใช้เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไม่ได้ใช้เส้น อะไรล่ะ ขนมจีน เพราะว่ากินขนมจีนบ่อยแล้ว จากนั้นยายก็จะใส่ หอมกระเทียมเจียว <laughs> พูดผิดพูดถูก เดี๋ยวผักยายจะบอกนะคะว่ามีอะไรบ้าง ยายก็จะแกงใส่กระดูกหมูนะคะ แล้วก็ดอกงิ้ว แล้วก็หมูสามชั้นค่ะ โอ้ยน้ำลายไหลสีแม่ น้ำยายข้นหน่อย ดอกงิ้ว เอาดอกงิ้วเยอะๆ ยายชอบดอกงิ้ว หมูอีก หมูอีก มาค่ะ มากินกันค่ะ ใส่กระเทียมเจียวแล้วหอมนะคะ หอม ผักยายก็จะมี นี่ค่ะ สลัดรวมนะคะ สลัดรวม แล้วยายก็จะกินกับกินแก้มไปเรื่อยๆ ก็หอม หอมเดนมาร์กค่ะ ต้นหอมเดนมาร์ก แตงกวาเล็ก ต้นหอมไทย อันนี้ต้นหอมเดนมาร์กนะคะ <laughs> ก็จะเป็นต้นใหญ่ๆเหมือนของญี่ปุ่น ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ พอยายตัดออกมาแล้ว ก็จะเป็นท่อนเล็กๆ ยายตัดท่อนเล็กๆเนาะ แล้วก็ถั่วต้มนะคะ มีหลายคนบอกยายยายอย่ากินถั่วดิบ จะเป็นพิษ ยายก็ไปอ่านดูก็จริงๆค่ะ ยายก็เลยเอาไปลวกหน่อย ไม่ได้ต้มหรอกค่ะ ลวกเอา แล้วก็ radish นะคะ ลูก radish ถามกันมาเยอะเลยยาย ลูกแดงๆคือลูกอะไร ลูก radish นะคะ ที่เขากินหัว เขาจะรสชาติเหมือนหัวไชเท้าค่ะ เหมือนหน่อยๆ แต่เขาก็อยู่ในตระกูลเดียวกันละค่ะ แล้วก็มะเขือพวง <laughs> เดี๋ยวยายใส่กัน รสชาติเข้มข้น หอมกระเทียมเจียว ใช้มือก่อน หอม หอมเครื่องแกงค่ะ ยายเอาเครื่องแกงไปผัด รสชาติเผ็ดจัดนะคะ เผ็ดแล้วก็เปรี้ยว เปรี้ยวมะเขือเทศ หอมเครื่องเทศ เพราะว่าเป็นเครื่องเทศที่เพื่อนยายให้ป้าน้องให้มานะคะ เพราะป้าน้องเป็นคนแพร่เนาะ ยายก็เอามาผัดเลย ผัดใส่หมู ผัดใส่อะไร แล้วก็เติมน้ำซุป แตงนี่กรอบมากเลยค่ะ นี่ต้นหอม ต้นหอมเดนมาร์ก สะระแหน่ร้านแขกนะคะเนี่ย ใส่กระดูกหมูตรงซี่โครงตรงสันหลังนะคะ อร่อยค่ะนานๆกินที อร่อยมากเลย เหมือนเหงื่อไหลออก เป็น ขนมจีนกึ่งก๋วยเตี๋ยว เพราะว่ามีกลิ่น กระเทียมเจียวหอมกลิ่นกระเทียมเจียวมากๆเลย แต่รสชาติมันนัวมากลมกล่อมตรงที่มีหมูไงคะ มีหมูมีอะไรอย่างเงี้ยน่ะ บอกไม่ถูก ออกรสเปรี้ยวๆหน่อยๆ เปรี้ยวมะเขือเทศอะ เข้ากับ เรดิสนะคะ เข้ากัน เผ็ดนะ เจอกับยายใหม่ค่ะ ร่ำรวยทุกคนนะคะ